สวัสดีจ้าพี่น้อง มาถึงเป็นที่เรียบร้อย มาถึงทางเข้าห้องแล้วพี่น้อง เราพากันมาแวะกินข้าวก่อน
มาเที่ยวมาเล่นน้ำ
<laughs> ฝนตกห้ามเบิดทางคุณพี่น้องเบิ่งเนี่ยน้ำกระท่วม โอ้ยกี่แห้งหลาย
มิติใหม่ในการกินข้าวมันไก่ กินป่า
คุณพี่น้องน้ำท่วมทาง จนหอดอันนี้รถ อ่ะรีบกินรีบกิน
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
แต่ปะ
เอาไก่กับ
อืม
กูอยู่ของบ้านกูอยู่บ้านมาเลย ไม่กินข้าว เดินไป มาบ้านเลย โอ้หากินข้าวอยู่เลยห่างเลย กลัวมันกลับบ้านพ่อมาดิ
ทำไมทำแบบนี้
เอาปืนมาให้กูเลยเล่นบนบ้านไอ้เหี้ยแม่ง เอาน้ำพี่
ติดเหลืองไหมนี่
ฮะ
ติดเหลืองไหมนี่
ชุดแดง มาก็
ปลาหมูกรอบ ปลายำเผาตับเอ้ยเผากรอบ ปลายำเผากรอบ
มันเปลี่ยนไปจากโมง
โอเคดาวรถอย่างดีดีมากน้อง
ไปค่ะ เรื่องปกติ
ปลายำเผากรอบ
เรื่องปกติ
ไหนถุงกับข้าวคุณอยู่ไหน
แต่ น้ำมันท่วมแล้วรถเขาขี่บ่ผ่อนจังซี่เนาะพี่น้อง มันละสาดขึ้นมาเข้าร้านเพิ่น เพิ่นลูกค้าเอิ้นหยังจังซี้
ไม่ใช่โอ้โห
มันจะหัว
จะอยู่อย่างนี้จริงอะ
หึ
คุณนะ
เอาไว้ชิ้นแล้ว
พออยู่อย่างนี้เขาชินอะ เพราะว่า มันก็ปีเขาก็เห็นตอนเขาเห็นงานนะ ก็ถือว่าเขาเติมพอเติมเนี่ยใช่
อืม
อืม
ลวกปาก
คุณลูกค้ากินน้ำซุปไหมคะน้ำซุปไหมน้ำซุปน้ำซุป
น้ำซุปอะไร
น้ำซุปกระดูก
กระดูกอะไร <laughs>
กระดูก กระดูกนี่ล่ะไม่ให้บอกไปหลาย
เออ
อย่าไปหัวเข้ามาอย่างไร
อืม
เป็นฮ้อน
เอาอยู่ปะ
ไปกินเย็นตาโฟดู
ดีเลย ไอ้กินแล้วพวกทำค่ะ เอาอยู่บ่
แต่บ่เอาใส่ของเขาเลย เอาแต่ผัก
แล้ว เอาเหลาเหลาเย็นตาโฟไหมเราโอโลแค่ค่ะ มันมีปลา ไม่กินปลากินปะ
ไม่หรอก
ก็กิน
แต่แค่
ไปกินบนนอก
กินเย็นตาโฟครั้งแรกครั้งที่แต่
เจเจมอ
อุ้ยยังไง
ต้มยำบ่
อุ้ย
เขามีเมนูของร้านอะที่เจอของร้านคือต้มยำนวดเนาะต้มยำเป็ดลิ้น signature ของร้านนะ
เคยกินอยู่หม้องเฮ็ดงานน่ะกินบ่เป็นได้ ไปกินกะ แรกๆก็ยังบ่ปานใด
ครั้งแรก คือตัวเย็นตาโฟเป็นแบบ
โอ้โห
ครั้งแรกละคือว่าเย็นตาโฟเป็นแบบไหน
กินแล้วเย็นบ่
แต่ก็ได้ไปงานกาชาด ไปน้ำมูยล่ะโอ้ยคือได้ใจ
เออ
เย็นตาโฟมันต้องเย็นตรงโฟเด้อคือได้ใจคือว่าที่เป็นน้ำแข็งเอาไปแช่ต้องปิดอันหวานเย็นเย็นนะแม่
เออ เออ
เพื่อนเอามาเสิร์ฟเป็นยังไง หมูพาไปกินเป็นจังได มาม่าสีชมพูแม่
เป็นจั่งใดประเด็น
เย็นตาโฟ ก็เพิ่งรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟมันเป็นก๋วยเตี๋ยวมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟมันคือก๋วยเตี๋ยวมันเป็นจั่งซี้บ่
เออ
แล้วซิมเบิ่งจั่งใดแซ่บบ่
ครั้งแรกบ่แซ่บเลย
ไอ้แค่กว่าสิ ยอมรับหรือว่าแซ่บนั่นน่ะ น่าจะสามเทื่อได้ เพราะว่าเขาสิเปลี่ยนไปเฮ็ดแบบให้เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เขากินตอนเขากินน้ำเขาเดี๋ยวเขาฟังอยู่
มากินญ้อน
เกาเหลา
เกาเหลาเกาเหลาเย็นตาโฟ มันสิแตกต่างกันเนาะ
กินเขาไม่ค่อยแซ่บปานใดเว้ย แซ่บเป็นยังไง
อืม กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
อืม
โอ้ย ไป
งานแค่ชั่วโมงมืออื่นไก่บ่
อยู่ ตรงตลาดน้องหงเข้าไปอะแต่ว่าเลยไปอีกน้อยเดียว
บางขุนทอง อยู่บางขุนทอง
ประมาณจักนาที
ก็ประมาณ40นี่แหละ
ออกไป3ออกไป2
บ่าย 3ได้อยู่
เดี๋ยวไปหาอาหารปลา
บ่ายสามบ่ายสามนี่คือออก เพราะว่าคันเลยไปฮอด4 โมงยานรถมันติด
เอาไป2ตรง สแตนบาย
ยิบเดินทาง20 กว่านาที
เก่าอ่ะ อืม
ถ้ารถติดก็ประมาณ35 นาที40 นาที ก็มันอยู่ท่าน้ำนนท์นี่แหม่อ้วนวัดที่เขานี่แหม่อ้วนจำวัดนี้ไม่ได้หรอนี่ไง
ฮะ
วัดตรงถ้ำ นี่ไง วัดหนองประดุกไง วัดลาดประดุก
เขาเคยไปเหรอ
เออ
ไม่รู้จำไม่ได้
ไปกับเขาเนี่ย
มา
เขามักไปไหว้แม่ตะเคียน ไปไว้ก็ดีกันไปทำบุญหาทำบุญ ทำเป็นวัดนะ เป็นงานประจำปีเขาเลยนะ
เอาสำหรับพี่น้องแต่คลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ามาอัปเดตเนาะว่ามาฮอดเฮือนแล้ว แล้วก็น้ำท่วมแล้ว <laughs>